กูจบแค่ปหกนี่กูยังเรียนได้เลย
ใส่มึงว่ามึงไปเรียนหลับๆ
ใส่บ่สิบ่ทิ้งกัน
เฝ้าเว้าเมื่อกี้อะไรนะ I love you go home สองคำแล้ว
เอา
I love you กับ go home แล้วอะไรอีก
Invisible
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 อ้าวแม่
เอานักเรียนเล่า
ตอบได้บ่
อ่าว่ามันคือเขาใด
Invisible
เออ
อิมไม่พิสเบิล
มันเป็น ไม่ใช่
เนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้
เอ้า
เออ
อืม เอา
ก็บอกว่า
อะไรอีก
เอาจังได้อีก
ไม่ละเด้
เอาคำใดอีกบัดนี้
บอกกูให้มือละน้อยพอแต่กูโยกเหล่าก่อน
เอาคือไอ้น้อยแท้
เดี๋ยวได้งั้นโยกเหล่าก่อนเดี๋ยวเจ้าอีก
คุณครูยังยกแต่เหล่าเว้ย
เอา
อู้
กูขี้เหล่าแล้ว
สอนมันครบแม่เถอะเราเข้ามาจังไดภาษาอังกฤษ
เฮ้ยวิสกี้ขาว
วิสกี้ขาว
อืม
อืม
แปลว่าเหล้าขาว
แปลว่าเหล้าขาว วิสกี้ขาวแปลว่าเหล้า
ใบมอ แปลว่าเหล้าสี
one more
ไอรีเจนซี่
อารีเจนซี่ one more บ่
มิแต่ยี่ห้อเลยเรา
ยี่ห้อ one more บ่
ยี่ห้อไอ
เอา
ไอ้อะไรวะเขาเขา
<laughs> อีแม่จะคือเลย
เขาเขาไอ้ไอ้ไอ้รวงข้าวรวงข้าวยี่ห้อรวงข้าว
เอา
ยาสูบเขาว่าหยัง
ลวก เอียงก็
ยาสูบเด้เขาว่าหยังบุหรี่
บอมาโล
อะหยังกันนะ
บอมบโล
บอมาโล
บอบอบอโมโล
บอมบ
บอมาโลโอ้ยออกแกวังโอ้ยมาแล้วกลัวนี้กู
บอม
บอมบโล
กูจะบอกมัน
บอมโมโลบอมโมโล
บอมบโล
โอ้ยอีพี่ว่าพาจะกลัวมัวมัวตัวตัวไปนะมึงเนาะ
ฉันก็พาบอกเจ้าของบอก
ก็ขอได้มาสอนเขามอมโบโลแปลว่าบุหรี่มอมโบโล
อุ้ย บอมาโลวิสกี้ขาวแปลว่าเหล้าขาว
อีบัฟฟาโล
รวงเข้า
ใช่ไหมพี่
บอฟาโลแปลว่าควย
ฮะ
ฮะ
บัฟฟาโล
อีมอมโบโล
ควยไงบัฟฟาโลแปลว่าควย
อืม
อืม
มอมโบโล
มอมบโล
อืม
มอมโบโล one บอก
มอมโลวันฮันเลส
มอมโบโล one hundred แปลว่าอะไร
อันเด็ดอะไร
ยะยะสูบซองหนึ่ง
ยาสูบซองหนึ่ง
อืม
อันเด็ดเว้ยบอกเลยเลย
ยาสูบซองหนึ่ง one hundred บ่
<laughs>
one hundred แปลว่าซองหนึ่ง
อืม
แม่นบ่
เท่านั้นตัว
เออแปลว่าตอนนี้ one hundred
ภาษาย่อย
ภาษาย่อย เออ โอเค โอเคจะได้เข้าใจ
โอเค
โอ เค thank you
thank you อืม yes
yes เออนักนักนักเรียนเราถือบ่นี่
ฮะ
Thank you เขาว่าอะไร
thank you ก็โอเค yes แปลว่า thank you แปลว่า
<laughs>
สุดยอด
อืม
ไม่รู้เรื่องเลย
น่ะ
ฝรั่งดอง
ฝรั่งมาจากไสนี่
ตัวประเทศอเมริกาใต้
อเมริกาใต้ โอ้มาจากอเมริกาอย่างดีได้นี่ from อเมริกาอย่างดีได้นี่พี่อ้าย
พวกฝรั่งขี้นก
ฝรั่งกิน
กระสร้างแล้วฝรั่งดูนี่นี่ตาเหลียบมาเบิดทุกคนแล้ว
นี่
ฝรั่งตลกฝรั่งเน่า
ฝรั่งเนา
เดสมอเล่แปลว่าอะไร
ไม่รู้ เธอสอนภาษาอังกฤษฉันแล้วเธอก็ต้องบอกความหมายด้วยมันแปลว่าอะไร
เดสมอเล่แปลว่าตาย
เดสมอลเล่แปลว่าตาย ถ้ายังไม่ตายล่ะ
โอ้มึงหลอกเด็กเกิดใหม่ไม่รู้ดิอินิสมอเล่น่ะ
อืม
ก็ตายกันตัว
อืม
ถ้ายังไม่ตายล่ะเขาว่ายังไง
ตายยังเขียนเลยแหละ
ตายมันมันพี่มองถึง
อืม
เออมันรู้มัน มองถึง
อยู่แต่มันเตะ
มึงรู้ไหมมองถึงนี่
เออ
เออกูอยากถามฝรั่งเลย
เออ
บอ
บอกมาดู
ก็สิบอกภาษาเขมรให้ฟังเบิ่งบัดนี้
แล้วก็อยากรู้คือกันบอกมาดู
ตาย
บอกมาดูนี่
อยากอาย
ตายมันไม่ใช่ว่าอยากอายหรอก
อืม
เอาฝรั่งเลยนี่ฝรั่งเลยนี่
นาว อีอีนี่อีนี่อีนี่อัดเต็มเหนียวเลยเดี๋ยวกูสิจัดให้มึงเต็มมึงเต็มแม็กเบิ่งมื้อนี้เบิ่ง
เอ อ ก็ลงเฟซเดี๋ยวบอกกูถามก่อน ลงได้บ่อนุญาตให้เอาลงเฟซได้บ่
ฮะ Thank you
Thank you
อืม
แต่ว่าเอาลงได้ได้
อืม
เออ โอเคนะ เดียวเดียวจับมือกัน
Shake hand
เออ shake hand โอเคเอาลงเฟซได้นะ
เออ คำว่า shake hand คือว่า โอเค
shake hand แปลว่าโอเค
อืม
อืมอืม
อืม
hand แปลว่าหยัง
ก็จับมือไง
บอก hand แปลว่าจับมือ โอ้
เออ
ก็ต้องบอกความหมายนะจีเนาะเฮาบ่ฮู้ภาษาอังกฤษเว้ย
อุ้ย I don't know
I don't know แล้ว
ฉันไม่รู้
เออ ฉันก็บ่ฮู้คือกันเนาะเธอก็บอกภาษาอังกฤษเธอก็บอกซะนำ
เมาแล้วตกเตียงหัวโน
จะมากับนายเงื้อ ไม่ไม่ไม่โตหรอก